เช็คด่วนใครที่มีเลข 77 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ก่อนที่จะไปฟังความหมายแต่ละตำแหน่งของคู่เลข 77 นะครับฝากทุกท่านกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟไปดูหรือกดแชร์เพื่อน จะได้ทราบถึงความหมายของคู่เลข 77 กันนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต คู่เลข 77 นะครับถ้ามาอยู่ในตำแหน่งความรักนะครับหรือ 2 ตัวท้ายหรือหลักหน่วยหลักสิบนะครับก็จะมีผลให้เป็นความรักที่มีความเครียดเป็นคนที่คาดหวังกับความรักสูง ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น ก็จะเครียดและกดดันนะครับจึงไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเลย ในด้านจิตใจเป็นคนอมทุกข์เก็บกดวิตกจริตคิดมากท้ายที่สุดจะมีปัญหาทางจิตใจ และในบางรายก็อาจจะโดนโรคภัยร้าย นะครับ ลุมเล้าเลยทีเดียว หรือเครียดจากความรักทำให้ตัดสินใจทำร้ายตัวเองได้นะครับ เลขนี้นะครับจะไม่สมหวังในความรักจะเกิดการหย่าร้างสูงนะครับ ดังนั้นไม่ควรใช้นะครับ ส่วนท่านใดต้องการให้พระอาจารย์ตรวจสอบเบอร์โทรว่ามีคู่เลขเสียหรือไม่นะครับ ให้เข้าไปที่บ้านเขียวคือที่ขึ้นตามหน้าจอนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟไปดูนะครับหรือกดแชร์คนที่คุณรักเพื่อจะได้ทราบความหมายของคู่เลข 77 กันนะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย